โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะผมนะตอนนี้ก็อยู่กับผมครับนะซิลเวอร์แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA V Online นะตอนนี้เราอยู่กันในออนไลน์ในเซิร์ฟเวอร์ของใครก็ไม่รู้นะ <coughs> กูพูดอะไรเนี่ยลิ้นพันมันมาละ <coughs> ตบหน้าทีนึงอ่ะ โอเคก็ผมก็ได้ไปซื้อGTA มานะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ หลังจากที่เราหายกันไปนานเลยใช่ไหม ผมก็ไปซื้อ GTA มานะในราคา 1,400 บาทนะตอนนี้มันลดราคาอยู่นะแต่ตอนนี้ราคามันก็ขึ้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแหละ มั้งนะ จำไม่ได้ ไม่ดูด้วย นะถ่ายรูปไปก่อน นะ โคตรเหี้ย อันนี้ตอนไอ้นี่แต่งตัวนี่ผมโอ้ อะไรตรงปากมันวะ มันแหกขนาดนั้น ก็คือ ผมก็ไม่แบบจริงจังอะไรมากกับการ แต่งตัวหน้าตาเนี่ยมันก็เลยออกมาทุเรศอย่างนี้นะดูหน้าแม่งโคตรเอ๋อเลย นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำอะไรครับวันนี้เราจะมาสอนการ ปั๊มเงินปั๊มเวลนะครับนะอันนี้ไม่ได้โกงกันเป็นการเล่นภารกิจนะแบบ สำหรับผู้เล่นใหม่แบบ ว่องไวรวดเร็วนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็แรง30แล้ว ถึงยังนะ30ดูตรงไหนวะกู กดแซดดู29นะ29โอ้ มีอยู่2คนในเซิร์ฟ โอเคก็วันนี้ครับเราก็จะมา เดี๋ยวพูด มาสอนปั๊มเงินปั๊มเวลผมพูดไปแล้วโอเคก็ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้อาทิตย์เดียวนะครับนะก็เลยก็มีบ้านหลังนี้นะครับนะหลังนี้หลังละ 280,000 นะครับนะแล้วก็มีรถในโรงรถไม่กี่คันเอง โคตรจน ก็เล่นไปเรื่อยนะปั๊มตังไปเรื่อย นะมันได้รอบละ 10,000 นะครับนะ 9,000 10,000 บางครั้งก็ 10,000 บางครั้งก็ 9,000 ไม่รู้จะเอาไงกันแน่ นี่ก็คือรถผมนะครับนะไอ้2คันนะ2คันแรกนี่ได้ฟรีอีก2คันหลังนี่ซื้อมาไอ้นี่ 49,000 ครับส่วนไอ้นี่ 80,000 เนี่ย 80,000 นะครับเป็นฮาคุโชนะครับหรือมอไซค์ที่เร็วที่สุดในโลก ที่เขาล่ำลือกัน นะยังไม่ได้แต่งด้วย โอเคไงล่ะโคตรเท่ครับใส่แว่นอย่างกับเด็กเนิร์ดใส่สูทแต่ใส่รองเท้าแตะ ขับฮาคุโชอีก สุดยอดจริงๆนะไปเราจะลองเลยกันถ้าแบบผู้เล่นใหม่นะเข้ามาแล้วแบบไม่มีอะไรเลยใช่ไหมแบบมันโล่งอ่ะคือแบบ ในแผนที่อะไรเงี้ยมันไม่มีไอ้พวกเนี้ยก็ลองเล่นกับเพื่อนดูก่อนนะลองเล่นแบบ มีเพื่อนที่เคยเล่นอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ชวนมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบ หาภารกิจแบบ แบบไงอ่ะแบบที่มันมีให้เราทำอ่ะ บางอย่าง ลองทำไปก่อนแล้ว ลองแบบเหมือนเข้าๆออกเกมอ่ะมันจะขึ้นไอ้พวกนี้ขึ้นมาไอ้พวกเนี้ยตอนแรกมันไม่มีเหมือนกันของผมอ่ะ ไม่มี cutscene ไม่มี cutscene ไม่มีภารกิจที่อะไรเลยนะครับนะผมนี่หัวร้อนเลย เพื่อนผมบอกต้องสร้างตัวละครใหม่ ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ผมก็ไม่สร้าง แล้วก็ทำตามวิธีของผมก็ มันก็กลับมาเป็นแบบปกตินะ โอเคก็ สำหรับ mission ที่เราต้องไปทำวันนี้จะไปทำในวันนี้นะครับมาไว้ปั๊มตังก็สำหรับผู้เล่นใหม่ๆเลยก็ นะครับก็ทำตามนี้ก็กด ESC นะครับนะไอ้ห่ากดไม่ติดอ้าวกดแล้วเด้งออกโอเคเอาใหม่ เอาใหม่สิเว้ย แล้วก็เข้าไปที่ออนไลน์นะครับนะแล้วก็ job pay job ก็ Rockstar Create อันนี้นะครับนะ ก็ลงมาที่ mission อันนี้ตอนแรกผมจะมีอยู่ประมาณ 5-6 mission เองไงอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะ อย่างเยอะ โอเค mission ที่ผมจะพาไปดูในวันนี้ก็คือ นะ ลองแบบ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับนะ เราจะเจอ mission นี้ครับ Rockford Roll นะ mission นี้นะกดเข้าไปเลย ก็สร้างห้องนะครับนะ โอเคก็ กด ESC นะเพื่อเราจะได้เป็นหัวห้องนะครับนะ เป็นภารกิจโซโล่เดี่ยวนะครับนะ ได้รอบละ 9,000 รอบละ 10,000 ก็ตรงนี้ก็ปรับเป็น hard นะครับนะเพื่อจะได้เงินกับ อะไรกับเวลมันภาคขึ้นมึงจะเข้ามาทำมะเขือพวงเลเวล380ไอ้ห่า นะ กูไม่เริ่มอ่ะไม่เริ่มเกมอ่ะ เอาดิ เอาดิ เพลงปิดไป ไอพวกนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเคแล้วก็กด confirm นะครับนะปิดเพลงแล้วก็ตั้ง hard แล้วก็กด confirm แล้วก็ กด play นะ เอาเลย เสร็จแล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่4นาทีนะครับนะเดี๋ยวจะสอนอีกคลิปหนึ่งเป็น ตั้งเวลา15นาทีก็คือตั้งจับเวลาไว้14นาทีนะครับนะ หลังจากที่เราเริ่มภารกิจจับตรงนี้เลย จับเวลาไว้4นาทีนะครับนะจะได้ตังค์เป็น 9,000 ถึง 10,000 นะครับนะแต่ถ้าแบบ เล่นแบบ รวดเร็วๆไม่แบบไม่มีการปรับ ไม่มีการปรับเวลาตั้งเวลาไว้ว่า อะไรยังไงพวกนี้มันก็จะได้ตังค์น้อย อย่างเช่น 4,000 6,000 7,000 อะไรมาเนี่ยนะครับนะแต่ว่าถ้าอยู่ที่4นาทีก็จะ 9,000 ถึง 10,000 นะครับนะ ก็ mission นี้ครับเป็น mission ที่เราจะขโมยรถไปให้ไอ ไซมอนอะไรน่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราก็มาที่จุดตรงนี้นะครับนะโอเค มาถึงจุดตรงนี้ พอเราขับมาถึงแล้วนี่มันจะให้เรามาขโมยรถคันนี้โดยที่มีไอหานี่ยืนอยู่แล้วไม่ต้องสนใจอาหารอะไรนะครับนะถ้าเรายังไม่มีปืนไม่มีอะไรด้วยยิ่งหนักเลยไม่ต้องสนใจอะไรครับขึ้นรถไปแล้วก็ขับออกไปเลย นะ จะขับหนีตำรวจแบบหนีวนไปวนมาให้ดาวมันหายนะครับนะหรือว่าจะหาที่ซ่อนนะที่ซ่อนก็ ตรงนี้ ซ่อนตรงนี้แบบเลี้ยวออกมานะพอข้ามสะพานมาก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงมานะครับ แล้วตรงใต้สะพานเนี่ย ข้างสะพานเนี่ยมันจะมีรูเข้าอย่างเงี้ยโอเคเข้าไปแอบอย่างนี้เอ้าไอ้หาชนอีก ก็ไปดูคนอื่นมาด้วยดูทริคตัวเองมาด้วยนะ จะได้อะไรมากมาย แล้วก็จอดรถรอไว้จนกว่าดามจะหมด โอเค นี้เป็น mission สำหรับเริ่มต้นเลยดาวหมดแล้วไปแล้วก็ขับตามเส้นสีเหลืองไปนะครับนะในแผนที่ ไปเว้ย ตอนนี้เวลาอยู่ที่1 นาที 50 วินะอันนี้ผมจับไว้ที่ ไอ้นี่โทรศัพท์ ไม่ได้เอาขึ้นหน้าจอนะก็ต้องจับเวลาดู ถ้าเป็น15 นาทีเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะ มาหาอะไรทำให้มันมีคลิปหน่อย แล้วก็จอดรอไว้ตรงนี้นะครับนะรอให้มันครบ4 นาที จะพูดอะไรดี ก็อาจจะมีคลิปสอนปั๊มเงินปั๊มตังอะไรอย่างนี้นะเป็นคลิปอื่นออกมาอีกเรื่อยๆนะครับนะ หรืออาจจะจบเพียงแค่คลิปนี้ ไม่สิมันมีไอ้นี่โบอัพนะโบอัพมันเป็น mission สำหรับประมาณเวล10 กว่าๆถึง20นะครับนะ เป็นภารกิจระเบิดรถอย่างที่เขาล่ำลือกันตาม YouTube นะ ผมจะมาสอนอีกรอบหนึ่งนะมันมี trick เหมือนกันนะ ก็จะมี trick ของแต่ละคน โหยังไม่3 นาทีหาย แต่ต้องจับเวลาไว้ที่4 นาที แล้วก็ mission นี้นะครับนะก็เปิดมาตอนแรกอะ แบบเข้าเกมออกเกมอะไรให้มันขึ้น mission หมดแล้วแล้วก็กดตามผมอะถ้ามันยังไม่มีอีกก็ หาอะไรทำให้มันเวลขึ้นอะประมาณ เวล2 ถึง 5ประมาณเนี้ย แล้วเปล่าก็ไม่รู้นะหรือถึง10ไปเลยก็ได้นะครับนะ ก็ลองกดเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งเวลาตอนเวลขึ้นอะคือเวลขึ้นแล้วก็ลองกดเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งว่ามันมี mission อยู่เปล่า ถ้ามีก็ ก็เล่นได้นี่ มาที่30 วิแล้ว ถ้าแบบไม่จับเวลาไว้ให้ถึง4นาทีก็ตังก็จะได้ ครึ่งๆนะครับนะ 7,000 6,000 4,000 3,000 อยู่ประมาณนี้ โอเค ได้แล้ว โอเค4นาที
Thank you, my boy, thank you.
น่า
I am honored to call you my son, by another mother,
แล้ว ก็ จบ การส่งรถนะ
if you know what I mean. Ah, peace and love.
แล้วก็จะเป็นงี้ ดูจมูกแม่งโคตรโด่งเลยฮะ
<laughs> You have done me proud.
ไม่น่าสร้างตัวละครมาทุเรศขนาดนี้ โอเค ชั่นพลัส นะก็จะได้ JP อยู่ที่ 15 เงินก็จะได้ 9,150 บาทนะครับ RP อยู่ที่ 2,030 โอเค นะก็ จบกันไปนะครับนะ ก็กดออกได้เลย กด ESC กด Control แล้วก็ Free Mode หรือจะอยากจะลองเล่นอะไรก็เล่นกันดู เดี๋ยวโบอัพไอ้นี่นะครับเนี่ยผมจะมาสอนคลิปหน้ากัน โอเค โอ้ยเตะเคสตัวเองไอ้หาคอมกูดับไหม นึกว่าดับ นะ ผมเป็นบ่อยมากครับ เรื่องเตะเคสแล้วคอมดับเนี่ย วันนั้น วันที่ผมซื้อ GTA วันแรกอะ่ะ ผมโหลดอยู่แล้ว นิ้วตีนมันไปกระแทกเคสทีเดียวแบบ โอ้โห จบเลย นะ โคตรเสียดาย ต้องโหลดใหม่หมดเลย แล้วคอมแม่งดับด้วยนะ คือแบบคอมดับไปเลยอะแล้วก็เปิดไม่ติดด้วยก็ต้องโหลดตอนเช้า โอ้โห โหลดข้ามวันข้ามคืน เน็ตยิ่งกากอีก เน็ตนี่อัพโหลด 3-4 เมกเองของผมอะ โคตรกากเลย อันนี้ก็อาจจะนานหน่อยเพราะเน็ตมันกากด้วยมั้ง ก็ตังก็จะได้อยู่ประมาณ 9,000 นะ คงไม่มีอะไรต่อแล้วแหละ <laughs> นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ